แดดร้อนอยู่นะคะตอนนี้นักท่องเที่ยวจะอยู่ ด้านในหมดคือตรงนั้นจะมีที่ ร่มๆให้อยู่ ช่วงลานตรงนี้ก็จะ บางๆหน่อยคนเพราะว่าแดดร้อนเนาะ เราเองยังต้องคุมโปงนะคะคุมยังกับหนาว <laughs> จริงๆแล้วไม่หนาวนะคะจริงๆแล้วร้อน แต่ตอนนี้ใส่เหมือนคนหนาวนะคะ อืม รอบๆก็จะโล่งๆหน่อย เมื่อกี้นักท่องเที่ยวฝรั่งไปอยู่ในหมดไปอยู่ มุมไหน หนีร้อนหนีร้อน เดี๋ยววันนี้จะนั่งเรือเที่ยวแต่ว่าตอนนี้ก็ไปไม่ไหวเพราะว่า ชั้นดาดฟ้าของเรือก็จะร้อน รอสักสี่โมงเกือบเกือบห้าโมงนะคะ ร้อน ขอนั่งน้ำแน่ ฮ้อน นะ
ไปไปตรงนี้ถ่าย โอเคได้ได้ได้ 好，我们先去远的那个，回来再拍。这里也是好看。把建筑、把重要的侧面全部拉。
ที่นี่ศูนย์รวมนานาชาติเลย หลายชาติมากเลย
ตรงนี้น่าถ่ายสวยแล้วตรงนี้น่าถ่ายสวยแล้ว
ทำไมไม่ไปด้วยกัน ไปไหน
เสาร์อาทิตย์ก็จะมีคนไทยเยอะ เพราะว่าเป็นวันหยุดของเอ่อคนคนไทย คนที่ทำงานประจำเนาะทำงาน จันทร์ถึงศุกร์ว่างเสาร์ก็มานะคะมาเที่ยววัดอรุณมาไหว้พระมาใส่ชุดไทยคนไทยเสาร์อาทิตย์จะเยอะแต่วันธรรมดาเนี่ยเป็นต่างชาติสักเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นะคะ นี่นะคะนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้กำลังเข้าโบสถ์น้อยนะคะโบสถ์น้อยที่มีพระแท่นพระเจ้าตาก ตรงนี้กำลังจะเข้า
ทำเรือเหรอ ร้อนเนาะ ตอนเช้ายังเย็นอยู่เลย
เมื่อเมื่อเช้าฝนลงอยู่นะ
ฝนตก
พอพอสายบ่ายมาเอ้าร้อน
จริงเลยอะเมื่อคืนตกหนักด้วย คิดว่าสองฤดูนะฤดูร้อนมาก
ไม่มีหนาว
ประมาณนั้น วันนี้หนูกี่คนนะ ไปรับจากแหลมฉบัง
สามสาวสวยนี่สวยจังเลย
เออกำลังเนี่ย <laughs> สวยสวยสวยเขาแต่ง ผมยาวด้วยอืม สวยมาก เมื่อกี้เราก็ไม่ได้คุมหน้านะคะเนี่ยพอมันแดดจัดคุมหน้าไว้เลย เขาก็มาหลบร่มเหมือนเรา นี่นะคะเขากำลังถ่ายมุมนี้นะคะ
If you want to take a couple pictures, please feel free to let me know. May I help you, please? Okay, which one? Oh, I got myself. One, two, three. Stay still, please. One, two, three. Can you move a little bit to your left, please? Thank you. One, two, three. Okay, got it. Thank you so much. Anyone else? จะมาส่งให้กันก็ได้เนาะ
<laughs>
Okay, another one. One, two, three. One, two, three. Good job. Thank you. So anyone else? Yes. Okay, please go inside. We'll take a photo for you. It won't be long.
Thank you so much. รับออกนะสัว
อ่ะเดี๋ยวเราขอไปถ่ายตรง
Could you please give some room to the next couple, please?
นู้น
Thank you so much.
นี่นะ มาถ่ายมุมนี้กัน
Anyone else?
โอ้ก็จะมีเป็นกรุ๊ปกรุ๊ปอันนี้ หนึ่งยี่สิบแปดอยู่ทางโน้น เป็นหมายเลข
Welcome, anyone else? Otherwise, we will walk inside.
อันนี้สามสิบ
Follow me this way, please.
หก เออ baby นี่ก็ baby ไหม <laughs> น่ารัก อยากเที่ยว เอ๊ะ